นะครับวันนี้ MU-seven นะฮะเครื่อง สามพัน วี จี เอส นะฮะ วันนี้เต็มระบบนะฮะ จัดท่อสูตรนะครับ ออกท้ายปลายได้นะฮะ ลูกค้ามีปลายเม้งซังมานะครับ ไทเทเนียมแท้อันนี้หม้อพักกลางสูตรสำหรับรถเกียร์ออโต้โดยเฉพาะนะครับ ลูกใหญ่ๆ เสียงนุ่มๆนะ คอสูตรโลกการรอรอบเหมือนเดิมนะฮะคันนี้ เนี่ยปลายโคตรเท่เยดเค บ้าเปล่า อันนั้นมันเป็นของพี่มูหยองเขา นะ นุ่มๆนะ เนียนกริบนะฮะช่องล่างแน่นๆนะฮะ ไปฟังเสียงกันครับ
เอาเล็กอีกเล็กอีกเล็กหน่อย